กิจกรรมวันนี้ของเจนนี่ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะ เจนนี่ก็มาทำบุญลงศพนะคะ ที่นี่คือมูลนิธิอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ชาวลพบุรีก็ส่วนใหญ่มาทำบุญกันตามศรัทธานะคะ หรือว่าซื้อเป็นโลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เราก็มาทำบุญตามศรัทธานะคะ ว้าว วันนี้ก็รู้สึกอิ่มเอมนะคะ เราได้ทำบุญอุทิศให้กับแม่ของเราด้วย แล้วก็ตาของเราด้วยนะคะ ก็ขอให้ชีวิตของเรานะคะ และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาละกันนะคะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆปางสามยอด อ่า ดูดูว่าจะเสี่ยงดวงได้อะไร เลขอะไร
ได้เลขอะไร
ฟังพร้อมๆกันนะคะ สองหกหรือเปล่า
ยี่สิบ
อ่า และต่อกันอีกที่นะคะ ตรงนี้ก็คือหลวงปู่แสงนะ ใกล้ๆกับวัดมณีชลขันธ์นะคะ ก็อยู่จังหวัดลพบุรีเช่นเดียวกันนะคะ เจนนี่จะมาที่วัดนี้บ่อยมากๆ รู้สึกว่าท่านเนี่ยมีบุญญาธิการสูงนะคะ แล้วก็มี ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำมนต์นะ ก็จะทำการ อ่า ถวายนะคะ น้ำมันนะ น้ำมันตะเกียงเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานะคะ เกิดทางสว่าง ชี้ทางสว่างให้กับพวกเรานะคะ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ดอกไม้สวยไหมเอ่ย อ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็จะไปปล่อยสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลาไหล หอย แล้วก็กบนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่แสงเลย แล้วก็เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นแม่น้ำสายหลักนะคะ เป็นเขตอภัยทานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีใครมาทำร้ายสัตว์ได้นะคะ วันนี้เราก็จะปล่อยให้เจ้าสัตว์พวกนี้นะคะ หลุดพ้นจากการคุมขัง อ่า ก็จะเสริมดวงให้กับพวกเราเนี่ย มีชีวิตที่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติอนาคตชาตินะคะ อย่าได้โกรธได้เคืองกันเลยนะคะ วันนี้เรามาปล่อย เรามาปล่อยท่านแล้วนะ อ่า จะเห็นว่าเจนนี่จะสาดแรงหน่อยนะ เพราะว่าโอ้สัตว์พวกนี้นะคะ ชอบมาอยู่ริมตลิ่งแล้วก็จะเกิดอันตรายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เขาก็จะจับมาทำการขายอีกรอบนึงนะคะ อืม สาดไกลๆไปเลย เจ้าจะต้องอยู่ในแม่น้ำที่แบบว่า เอ่อ ขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ดูเจ้ากบ น้องอุทัยเทวี ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลย โยนไปเลยตรงกลางนะคะ จะบอกว่า โอ้โห นิ่งไปสักพักหนึ่งอาจจะจุกได้ <laughs> วันนี้ก็อิ่มเอมนะคะ กับการทำบุญ โอ้โห ชื่นใจจังเลย แค่นี้ก็ได้บุญแล้วนะคะ อยู่ที่จิตใจของเรา